รู้ว่าเราจะปลูกต้นมะม่วงให้มันโต องค์ประกอบมันคืออะไร
ครับ
การจะเปลี่ยนแปลงที่มันจะโตได้มันอาศัยเหตุปัจจัยอะไร แล้วเราเข้าใจองค์ประกอบของมัน เข้าใจกระบวนการของมัน
อืม
เราก็ทำเหตุปัจจัยคือให้น้ำเท่านี้ ให้ปุ๋ยเท่านี้
ครับ
ต้นไม้มันก็จะโต ไอ้เนี่ยแหละเขาเรียกว่ากฎแห่งกรรม
อืม
กฎแห่งกรรมก็คือตัวที่อธิบายว่าเหตุกับผล ถ้าอยากให้เกิดผลต้องทำเหตุ
ครับ
ความยากของคนไทยก็คือเราเรียนกฎแห่งกรรมแบบเหตุเดียวผลเดียว
อ๋อ
เราไปเรียนกันแบบ หลวงพ่อสมเด็จใช้คำว่าเรา simplify กฎแห่งกรรม
ครับ
คือถามว่าถูกไหม
ขยายความนิดหนึ่งเป็นยังไงครับหลวงพี่ครับ
ถูกนะ ที่เราเรียนกันว่าหักขาไก่ฆ่าไก่ เวลาตายก็จะตายแบบไก่ ขาหัก
อืม
สมมติอย่างเงี้ย ถามว่านี่กฎแห่งกรรมไหม ใช่ แต่มัน simplify จนกระทั่งเราอาจจะเข้าใจหลักกรรมผิด คือถามว่าถูกไหม มันก็ถูกนะ เหมือนกับเราสอนเด็กอะ
ครับ
สอนเด็กว่า อ้าวหนู เอ่อ พระเป็นคนดีไหมหนู พระเป็นคนดี ต้องไหว้พระ แต่ถามว่าในโลกชีวิตจริงอะพระดีทุกรูป ดีทุกขณะไหม ถ้าเราศึกษากันจริงๆ เราก็ต้องบอกว่า ไม่หรอก พระก็มีทั้งกุศลและอกุศล มีจังหวะที่ทำดีบ้าง ทำชั่วบ้าง อยู่ระหว่างฝึกฝนพัฒนาตน
ครับ
แต่จะสอนและพูดอย่างนี้กับเด็กเลยเนี่ย เด็กก็งงสิ
ใช่
เพราะฉะนั้นการ simplify ความจริงมาพูดให้ง่ายเนี่ย มันก็ไม่ มันก็เหมาะสมในบางกรณีเพราะฉะนั้นกฎแห่งกรรมเหมือนกัน
อืม
คราวนี้พอเราเรียนแบบ simplify เราไม่มาขยายต่อ ถ้าเราจะถามว่า กรรมดีกรรมชั่วเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากเหตุเดียวผลเดียว
ครับ
ต้นมะม่วงจะโตอ่ะ มันไม่ได้เกิดจากเหตุคือเมล็ดพันธุ์ดีอย่างเดียวนี่
อืม
มันต้องทั้งน้ำดีด้วย ปุ๋ยดีด้วย ภูมิอากาศเหมาะสม
ใช่ครับ
สารพัดเหตุ ถูกไหมฮะ
ครับ
และในบรรดาเหตุทั้งหลายเหล่านั้นน่ะ บางส่วนเราทำได้จัดการได้ บางส่วนมันก็อยู่นอกเหนือการจัดการของเรา
อืม
คราวนี้คนมีปัญญาเนี่ยก็จะเข้าใจความจริงว่า อ๋อ ต้นมะม่วงมันมีลักษณะอย่างนี้ มันโตได้เพราะเหตุปัจจัยอย่างนี้
ครับ
ส่วนไหนที่เราทำได้ เราก็ลงมือทำในส่วนที่เราทำได้
อืม
ให้เต็มกำลังความสามารถ
อืม
แล้วส่วนไหนที่เราควบคุมจัดการไม่ได้ เราก็ยอมรับ แล้วก็พยายามทำในส่วนที่เราทำได้ให้ดีที่สุด
อืม
อย่าไปนั่งทะเลาะกับส่วนที่เราทำไม่ได้
โอ้ ประเด็นนี้ฟังแล้วเกิดปิ๊งแวบในใจขึ้นมาเลยครับ เพราะว่าส่วนผมเองใน ในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาด้านพัฒนาชุมชนด้วยเนี่ย เราค้นพบอย่างหนึ่งว่าในหลายๆองค์กรที่ผมได้ไปเจอไป
อืมอืม
consult ให้คำปรึกษามันมีคนเก่งๆมากมายนะครับ แต่หลายๆครั้งในบางช่วงของชีวิตเขานี้เขาก็เขาเรียกว่าสะดุดหยุดกึกหรือว่าไม่ไปต่อทั้งๆที่ศักยภาพเขาเนี่ยมากมาย พอได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเนี่ยครับ search ไป search มาค้นพบว่าอ๋อ หลายๆคนบริหารจัดการตรงนี้ไม่ได้ครับเขาเสียเวลาชีวิตไปกับการพะวงและกังวลกับปัญหาที่เขาแก้ด้วยตัวเองไม่ได้
อืม
ปัจจัยที่มันขึ้นอยู่กับสิ่งอื่นๆนอกเหนือตัวนะครับแล้วพอการที่คนคนเรานั่งอยู่บนเก้าอี้โยกใช่ไหมครับรู้สึกว่าตัวเอง move ตลอดเวลาคือการคิดแต่เป็นการคิดที่อยู่บนสิ่งซึ่งตัวเองแก้ไขและทำอะไรกับมันไม่ได้เนี่ยมันก็จะรู้สึกเหนื่อยทั้งร่างกายและจิตใจโดยที่ปัญหานั้นก็ยังคงอยู่
ใช่
แล้วเมื่อถึงเวลาที่เขาจะต้องไปโฟกัสปัญหาหรือเหตุปัจจัยที่เขาสามารถจัดการด้วยตัวเขาเองได้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยเหลือแรงกำลังไปจัดการเท่าไหร่มันก็ยิ่งทำให้ปัญหาตรงหน้ามันก็ยิ่งใหญ่เท่าเท่าเดิมแล้วเขาก็ยังคงเหนื่อยที่สำคัญหลายๆคนก็ยังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้โยกตรงนั้นเขาอาจจะรู้สึกเขาเคลื่อนไหวเขาคิดตลอดเวลาทำไมเหนื่อยจังเลยแต่ขอโทษนะครับคนข้างนอกมองกลับมาเนี่ยคุณก็ยังอยู่กับที่คุณยังคงอยู่บนเก้าอี้ตัวเดิม
ใช่
ดังนั้นคำแนะนำของพี่มันก็ทำให้เราค้นพบว่าอย่างหนึ่งว่าถ้าเราจะเข้าใจชีวิตและทำให้ชีวิตเราดีเราจำเป็นจะต้องเข้าใจตามเหตุปัจจัยอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็แยกแยะอย่างน้อยเป็นสองโฟลเดอร์ให้ได้ใช่ไหมเป็นสองแฟ้มให้ได้ว่าปัจจัยไหนหนอซึ่งเราสามารถลงมือทำแล้วจัดการด้วยตัวเองได้แบบเต็มกำลังขอให้พวกเราเบนเข็มชีวิตทุ่มเททรัพยากรต่างๆเพื่อจัดการโจทย์ตรงนั้นให้ได้ ส่วนปัจจัยอื่นๆที่อยู่นอกเหนือแล้วเราจัดการควบคุมอะไรไม่ได้หลวงพี่ใช้คำว่าเราก็เข้าใจมันตามความเป็นจริงตามปัจจัยนั้นๆและพร้อมยอมรับมัน